โอ้มันก็ใกล้ๆเองไม่ใช่เหรอคะ ก็ได้ค่ะ
เออ ต้องรู้จักรักตัวเองอย่างนั้นสิลูก
ค่ะ
เฮ้ย
เจไจ๋แปน Channel
บอล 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 บอล
ไปเจเจ พร้อมหรือยังลูก วันนี้มีคัดตัวทีมเยาวชนนะ
พร้อมแล้วค่ะพร้อมตั้งแต่เช้าแล้ว
ไปกัน
พี่เจครับ ตั้งใจนะครับ ฝึกมาเป็นปีๆเพื่อวันนี้นะครับ
อืมแน่นอนอยู่แล้ว
ไปเจขึ้นรถ พี่จ่ายอยู่บ้านอย่าซนนะครับ
ครับ
ไป
ขับรถดีๆนะครับ พี่เจ อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ
โอเคครับ อืม ไป ไปกัน
มามี
ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
ไปกัน
บ๊ายบายขับรถดีๆนะคะมามี ขอให้เดินทางปลอดภัย
เจเจ มั่นใจไหมลูก
ค่ะ
อืม พยายามหน่อยนะ
อืม
หืม เสียงเตือนอะไรอ่ะเจเจไม่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัยอ่ะลูก ฮะ
ว่าหนูไม่ชอบใส่อะค่ะ มันอึดอัดหายใจไม่ออกอะ
เจเจ ทำไมขึ้นมาถึงไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ขึ้นมาปุ๊บก็ต้องคาดปั๊บเลยสิ มันเป็นความปลอดภัยของตัวเองนะ ก็ต้องห่วงตัวเองและตัวเองก่อน เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้มันก็ใกล้ๆเองไม่ใช่เหรอคะ ก็ได้ค่ะ
เออ ต้องรู้จักรักตัวเองอย่างนั้นสิลูก
ค่ะ
เฮ้ย เป็นอะไรไหมหนู เจเจ เจเป็นเป็นอะไรไหมลูก เจเป็นยังไงมั่งลูก
มันปวดมากมัน
โอ้ยเลือดออกเลือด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 ออก เลือดออกเลยลูกเอ้ยทำไงดี เดี๋ยวไม่พาไปหาหมอไม่พาไปหาหมอนะลูกนะแป๊บนึงลูกไม่พาไปหาหมอ เป็นยังไง เบื่อไหม ถ้าวันนั้นน่ะเชื่อมามีตั้งแต่แรกว่าขึ้นรถให้คาด belt เห็นไหมก็ไม่เป็นอย่างนี้ ได้ไปคัดตัวเป็นนักฟุตบอล ติดทีมเยาวชนไปแล้ว ตอนเนี้ยพักฟื้นน่ะ ดูน้องไปก่อนไป เป็นกำลังใจให้น้องแทนแล้วกัน อืม
ถ้าวันนั้นคาดเข็มขัดตั้งแต่แรกก็คงดีสินะ
ทีมเจไจ๋แปนก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆขึ้นรถแล้วจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เพื่อป้องกันอันตราย Safety first เข้าใจใช่ไหมเด็กๆ bye bye และไม่งั้นจะต้องเจ็บตัวเหมือนพี่เจเจอย่างนี้นะ
อะไรมะ
ทุ่มเท
อะไร
ทุ่มเทสุด
อะไรเหรอมะหัวยาวไง เหมือนไหม
สมองแล้วโอ้
แค่ตัดลงไป
เจเจคนนี้
มามา
แค่ตัดอันนี้ลงไปเพราะว่ามันยาวเกิน
อาจจะไม่ใช่คนที่ acting ดีที่สุดแต่เป็นคนที่ทุ่มเทที่สุด
มันยาว ตัดอันนี้เกินไป อันยาวประมาณนี้แหละ
ตลอด เย็นอะ
ฉันจะกินพวกแก
ไม่เหมือนเลยเหมือนเหมือนโดนเหมือนโดนเขาเฮลบอร์ดปะ
ใช่กับหัวไง
ขอโทษค่ะมันชิน